จนมีแฟนๆเนี่ยนะครับเรียกร้องให้ทำภาค2
ถูกต้อง
สุดการรอคอย เรื่อง GMM คือเรื่องนี้
จะกลับมาอีกครั้งกับบทบาทใหม่ ก้องภพที่รักเธอ งานใหม่ หน้าที่ใหม่เด็กใหม่ฟินคูณสอง
ผมรู้ว่า
SotusSTheSeries นะคะเชิญผู้กำกับมาคุยกับเราด้วยดีกว่านะฮะเชิญพี่ฤทธิ์นะคะคุณกระดุมสบาย
ไม่พี่ลิศ
ขอเรียนเชิ
ไม่พี่
และที่สำคัญ
ญ
ลิศยืนตรงกลางอะ
นะคะผู้ที่เขาแต่งโซตัสมาให้เราแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมเขียนบทด้วยคุณพลอยบิวเดอร์ควีน สวัสดีค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ
นะครับนี่คือนักแสดงและผู้กำกับจาก Sotus S The Series
นี่คือคุณพลอยผู้เขียนไม่ใช่คุณแอนทิติมานะคะ
ไม่ใช่นะครับผม
ไม่ได้จะมาร้องเพลงก็หัวใจมันบอกก็แล้วกัน
นะฮะ ครับผมนะก็ถือว่าเรื่องนี้มีการเรียกร้องกันค่อนข้างเยอะมากในการให้ทำภาคต่อนะครับวันนี้สิ้นสุดการรอคอยมีภาคต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเอาล่ะเรื่องที่เราไม่ต้องถามหรอกว่าการประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จขนาดไหนถามนักแสดงแต่ละคนดีกว่าชีวิตเปลี่ยนไปแค่ไหนหลังจากเล่นโซตัส
เยอะมาก ใช่ ค่ะ ผ่าน อ่ะการสบายก่อน
ครับก็
เปลี่ยนไปยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากๆนะครับ มีคนชอบเราเยอะมากขึ้น ไปไหนก็มีแต่คนเรียกพี่เจมส์
ครับ
ทำไมเรื่องนี้เสียง
ทำไมฉันยังเกลียดอยู่เหมือนเดิมเลยครับ
ชอบ
ชอบชอบชอบ
ครับผม
ครับก็ดีขึ้นเยอะครับ มีแต่คนเรียกพี่เจมส์ทั้งนั้นเลย
นะครับพี่ออฟครับเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับพี่ออฟครับ
อะไร คนก็รู้จักมากขึ้นเลยนะครับเวลา ไปเดินตลาดหรืออะไรเงี้ยคนก็จำได้แม่คงแม่ค้าก็ให้กินฟรีอันนี้ชอบเป็นพิเศษเลย
เหรอได้กินฟรีด้วยเหรอ
เออ
ครับผม
นะฮะใส่
ทางพี่อู๋ตุลครับ
มาทางนี้ก่อน ชีวิตเราเปลี่ยนเป็นไงคะ
ครับคือตอนแรกอูรู้ว่ามีโซตัส ซีซั่น2เนี่ยอูดีใจมากคือ อูจะได้ใส่เสื้อช็อปครับ
เออ
ปลื้มพี่อาทิตย์มานานแล้วอยากจะใส่เสื้อช็อปบ้างครับส่วนชีวิตส่วนตัวก็
ครับผม
เปลี่ยนไปเยอะมากครับจากคนที่เดินไปไหนไม่มีคนรู้จักครับเดี๋ยวนี้ก็ มีคนทักทายเยอะมากขึ้นครับ
อ๋อ ครับผม แล้วถ้าตอบว่าจากเดินไปไหนไม่มีคนรู้จักทุกวันนี้ก็ไม่มีความรู้จักเหมือนเดิมอันนี้จะตลกแต่ว่าเนี่ยนะครับ
ไม่ได้สิเขารู้จักเลย พี่นิวคะพี่นิว
พี่นิว
ครับก็ไม่ต่างกันมากครับผมก็มี
อ่ะไม่ต่างไม่ต้องตอบแล้วล่ะค่ะ
ให้ตอบได้เลยขอตอบนิดนึง
ฉันจะเป็นพระเอกแล้วค่ะ เออเอา
ก็มีคนรู้จักมากขึ้นครับเดี๋ยวนี้เดินไปไหนก็คนขอถ่ายรูปมากขึ้นครับ
นี่
นี่นะครับ
แล้วทางพี่ก้องภพล่ะคะ
ชีวิตเปลี่ยนไปแค่ไหน โอเค นะครับ
ก็ ชีวิตเปลี่ยนไปมากพอสมควรครับ เพราะอย่างที่รู้กันว่าโซตัสคือซีรีส์เรื่องแรกที่ผมเล่นครับแล้วก็จากเป็นคนที่ธรรมดาธรรมดาไม่มีใครรู้จักเลย
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง กลายเป็นว่าเดินไปไหนก็มีแต่คนรู้จัก แล้วก็มีแต่คนเรียกว่าก้องภพก้องภพอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็รู้สึกว่าดีใจครับ แล้วก็ประหม่านิดหน่อย
นี
ครับผมนะ
่
ต่อไป
เปิดประมูลที่300 บาท
แม่ อะไรมีคนเอา
ครับ
นะฮะ
พี่คริส
พี่คริสครับชีวิตของพี่คริสเปลี่ยนไปแค่ไหนครับพี่คริสครับ
ครับผม จริงๆนิยามคำเดียวสั้นๆง่ายๆเลยครับผมก็คือครอบครัวผมใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ
โอ้ มี ทีมที่ใหญ่ขึ้น นะครับเอาล่ะแน่นอนว่าโซตัสนะครับภาคแรกที่ทำกันไปโอ้โหประสบความสำเร็จมากมายจนมีคนเรียกร้องให้ทำภาค2เนี่ยค่อนข้างเยอะถามผู้กำกับแล้วก็ผู้เขียนของเราหน่อย
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยว พี่แปม ทุกคนเลยเหรอ
ทุกคนเหรอ
นะครับ
พี่ลิ้นคะตัดสินใจยากไหมคะหรือตัดสินใจนานไหมที่เราจะทำภาคสองออกมา
ก็จริงๆหลังจากที่พอซีรีส์จบใช่ไหมครับก็จังหวะนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงตัดสินใจแต่ก็คือต้องยอมรับว่ามีคน
ครับ
inbox เฟซบุ๊กมาตลอดมีคนทักมาตลอดว่าอยากให้มี
ใช่
ครับ
ซีซั่น
ครับ
2แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่ว่าทาง GMM เองเนี่ย
ครับ
ก็ยื่นเสนอมาว่าสนใจทำไหมเราเองก็เป็นคนทำซีรีส์มือใหม่ที่ทำเรื่องแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องคว้าโอกาส
ครับนะ ครับ
มันเป็นโอกาสที่ดีที่ทาง GMM เขายื่นให้เราอะไรเงี้ยครับผมก็เลยคว้าโอกาสไว้แล้วก็เลยนี่แหละครับ
ตัดสินใจทำ SotusSTheSeries นะครับถามฝั่งนักเขียนหน่อย
ถ้าคุณโอ้
เป็นยังไงฮะคือปกติอย่างภาคแรกที่เราได้ดูเนี่ยก็คือมันก็คือเหมือนจบไปแล้วหรืออะไรเงี้ยในการต้องเขียนต่อยากไหมครับโจทย์นี้
อ่ะชัดเจน
จริงๆแล้วเรื่องราวของก้องภพกับอาทิตย์นะคะก็ถึงแม้ว่านิยายจะจบไปแล้ว แต่ว่าโดยส่วนตัวเราคิดว่าเรื่องราวของพวกเขาสองคนก็ยังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ และอย่างตัวพลอยเองเนี่ยก็มีการเขียนตอนพิเศษออกมาทุกๆปีเลย
ครับ
พอปีนี้ได้ทาง GMM ให้โอกาส ก็เลยคิดว่าน่าจะแบบเล่าเรื่องราวของตัวละครอาทิตย์กับก้องภพให้สู่สายตาของทุกๆคนได้เห็นชัดเจนขึ้นค่ะ
นี่
นะ
แล้วเรามีโอกาสที่จะไปกลับไปกับคูณสามซุปเปอร์แกงอีก ยากไหมคะ
ไม่ใช่แอนทิมาเขาเป็นผู้เขียนโซตัส
พูดเดือด นี่อ่ะก็ต้องติดตามแล้วเรื่องราว ใน SotusS เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปยังไงอย่างนี้ก็เรียนจบไปแล้ว
เรียนจบแล้วอันนั้นก็คือกลายมาเป็นรุ่นพี่แทน
ได้อ่ะคุณพลอยตอบแทนก็ได้
ก็เรื่องราวก็จะเล่าต่อจากซีซั่นแรก 2 ปีผ่านไป คือตัวก้องภพก็จะกลายเป็น head ว้ากแทนอาทิตย์ ส่วนอาทิตย์ก็จะกลายเป็นพนักงานออฟฟิศมือใหม่ ซึ่งแน่นอนว่า 2 คนเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องราวที่เติบโตขึ้นทั้งในแง่ที่หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ แล้วก็เรื่องความรักด้วยค่ะ ก็รับรองว่า
แต่ยังเป็นแฟนกันอยู่ใช่ไหมคะ
เป็นแฟนกันอันนี้ต้องรอลุ้น
ก็ไปรอดูจริงๆก็ดีนะจะได้แบบทำงานเสร็จจะได้มีคนมารับกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ่ะถามคริสกับสิงโตหน่อยพอรู้ว่าเฮ้ยจะมีโซตัสเอสหรือว่าภาคต่อเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับคริสครับ
ผมจริงๆก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าพี่อาทิตย์ในมาดของ ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอะไรพี่ ว่าเป็นอะไร เป็นในมาดของแบบหนุ่มออฟฟิศแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจะต้องเป็น character แบบไหนแล้วก็ความรักของ ก้องภพกับอาทิตย์ต่อไปจะเป็นยังไงก็อยากรู้เหมือนกันครับ
เออ
สิงโตล่ะสิงโตล่ะ
ทำไมต้องมาวากแล้วล่ะคะ
ก็ตอนแรกก็ ตื่นเต้นครับไม่คิดว่าตัวเองจะได้แบบ มาแสดงในบทพี่วา
เป็นพี่แล้วตอนนี้
มาเป็นพี่แล้ว เพราะว่าตอนซีซั่นหนึ่งเนี่ย เราได้เป็นรับบทพี่วาแค่ตอนพิเศษนิดหน่อย
ครับ
แต่ว่าครั้งเนี้ย เหมือนว่าเราจะได้สื่อสารออกมาได้มากขึ้น
ได้ทดลองวากหรือยังคะ
ลองแล้วครับเคยลองมาแล้วครับ
เหรอ
เออ
อยากให้ลองเหรอครับ
ผมเนี่ย
เราเคยเป็น
ไม่
ดุกว่าตัวจริงอีก
เอาดูเหรอดูเหมือนเมื่อกี้ดูเหมือนหมาเลยนะคะขอโทษจริงพี่ขอโทษจริงอ่ะเดี๋ยวเราต้องรอติดตามเชื่อว่ายังคงเข้มข้นแน่นอน
นะครับ ทีนี้ผมเชื่อว่าหลายคนสงสัยนะครับว่าพอทำภาคต่อทำไมถึงเป็น SotusS The Series ถามผู้กำกับนะฮะผู้กำกับ
ก็ นิวครับให้ทายครับทำไมถึงเป็นตัว S ครับคิดว่า
S น่าจะมาจากเซ็กซี่หรือเปล่าครับ เซ็กซี่มากขึ้นหรือเปล่าฮะ
ออฟมีไหมมีทายไหม S น่าจะมา ไม่ได้เลยเป็นแบบ ซุปเปอร์อะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย
ซูเปอร์แมนเนี้ย
อะไร
โซตัสซูเปอร์แมนเหรอ
โซตัสซูเปอร์โมเดล อะไรนะ
โอเคคือจริงๆแล้วยังไม่อยากเฉลยเพราะว่าตัว
เฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
S เนี่ยค่อนข้างเป็น keyword ของตัวทั้งนิยายและซีรีส์เลย
เอาละฮะ
เซ็กฉันเดาว่าเซ็กใช่ไหม
ซึ่ง
โซตัส
เอาแต่ต้องติดตามต้องลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้นกัน
แต่ในนิยายเนี่ยจะเฉลยแน่นอนว่า S คืออะไรค่อนข้างชัดเจนครับผม
โอเค คือถ้าดูในซีรีส์ก็จะเข้าใจเลยใช่ไหม
เข้าใจเลยทันทีครับผม
นะคะอ่ะเพราะฉะนั้น จะได้ดูกันเมื่อไหร่
ก็ประมาณสิ้นปีครับ
ค่ะ
ปีนี้เลยเหรอ
สิ้นปีนี้เลยครับ
โอ้
สิ้นปีที่แล้วมั้งคะคุณ
ครับผม ขอโทษครับ
ก็เมื่อปี 2017เมื่อ 2017 จะมาถามว่าสิ้นปี
ก็ตื่นเต้นไงเฮ้ยทำไมเร็วจัง
มาช่วยเขากำกับสิ ก็ต้องรอ
ครับผม
ของดีก็ต้องอดใจแฟนๆรอหน่อยได้ใช่ไหมคะ นะคะอ่ะและนี่คือนักแสดงผู้กำกับและเจ้าของเรื่องนะคะจาก SotusS The Series
เย้ เดี๋ยวให้นักแสดงนะครับผู้กำกับถ่ายภาพร่วมกันหน่อยนะ